สวัสดีที่บ้านดุงอุดรธานีพี่น้องครับเพิ่งนอนตื่นครับมื้อนี้พาพี่น้องไปกินของแซ่บๆที่อำเภอบ้านดุงครับเขาบอกว่าแซ่บหลายร้านนี้กับ กระเพราโคขุนบ้านดุงอุดรธานีครับ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับกับหมู่เก้ากระเพราโคขุนสร้อยคางเซ็นการด้วยฟ้าส่วนไฟผักอำเภอบ้านดุงนะพี่น้องเด้อนะ และนี่คือบรรยากาศภายในร้านนะครับของร้านนะครับกะเพราโคขุนนะพี่น้องเด้อหมู่เก้า กระเพราโคขุนนะครับเปิดตั้งแต่สิบโมงฮอดสิบเจ็ดนาฬิกาสิบโมงเช้าฮอดห้าโมงแลง นะครับผมฮะ
เป็นเป็นแฟนเสียงแข็งเลยมัน
โอ้สวัสดีครับแม่ครับสวัสดีคุณแม่ครับโอ้คุณแม่ครับเบิ้งคลิป
คนที่โทรศัพท์วะ
ขอบคุณครับแม่ครับโอ้ยแม่ก็เบิ้งคลิปเฮาอยู่ปะนะปะเป็นขี่มอไซค์มานะครับ
จ้า
แม่สบายดีเนาะครับเนาะ
จ้า
ครับแม่ขอบคุณหลายๆครับ บรรยากาศของร้านกะเพราโคขุนครับทักทายทีมงานสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหเป็นไงบ้างฝากร้านด้วยนะครับพี่น้องครับ
ฝากร้านหมูเก้ากะเพราโคขุนนะคะ
อ่าฮะพูดภาษาอุปอุปสากับเมืองหน่อยเจ้าเผื่อมีข้อนะ เอฟ ซี ทางเชียงใหม่
โอเคโอเค ฝากร้านหมูเก้ากะเพราโคขุนด้วยนะคะ <laughs> เปิดอยู่อำเภอบ้านดุงนะคะ
ครับ อันนี้เป็นคนแม่ริมนะพี่น้องเด้อนะฮะ ทีมงานนะครับมีโอกาสกะนะครับแวะมาทั้งบันดุงพี่น้องครับ
มาเที่ยวมันอยู่เลยจ้ะ
แม่นครับแม่ครับมาเที่ยวบันดุงครับมาภารกิจครับ
ว่าได้ข้าวพ่อเลี้ยงบ่
อะไรครับผม
ว่าได้ข้าวพ่อเลี้ยงเชียงใหม่บ่
เอาเขาเมื่อคืนเขาไปด้วยกันมา
ว่าว่าจะพ่อมาตื่นแม่แล้วว่าเอาที่พากันนัดมาเท่ตั้งแต่ตีหนึ่งเราไฟแม่ก็เปิดเลย
มามากลับมาก่อน
ครับ นะฮะ
พี่มอนบนตื่นเนี่ย
พอเรียกมาท่านตื่นครับผม
มาแล้วออกมาแล้วเราหาเสื้อผ้าอยู่
เออนะฮะ
แล้วเสื้อผ้าบ่
นะครับ โอ้โห สดๆครับท่านผู้ชม นี่คือ กระเพราโคขุนแต่ลองเสียงสันก็ตาตูบแท้
ฮะ
นักบ่เมื่อคืนนี่
โอ้ยนอนหลายครับผม
บ่
นอนตะเวนโหดมันเลยตาโต
แมนบ่
ครับ
แมนบ่โอ้โห ท่านผู้ชมครับสีสันโอ้โหนี่คือเนื้อโคขุนที่เรา นะครับเอามาจากอ่าสหกรณ์โคขุนพลยางคำที่สกลนครนะครับ นะครับโอ้โห ห่วยจัดโคขุน พลยางคำบายเสียงเพียวสนะอาจารย์ปองเฮา
อืมจัดไหมครับ
ตุกๆอำเภอเลย
โอ้
นะฮะ นะครับ หมูกระทะโคขุนบูย
อ่า
สุดๆเลยนะครับพี่น้องครับ
ขอบคุณครับ
จัดจ้านในย่านนี้
ย่านนี้ครับ
ย่านนี้โอ้โหพี่น้องครับเบิ่งครับ
น้ำซุป
นี่คือกะเพราโคขุนนะฮะ
ขัดช็อก
นะฮะ โอ้ยพี่น้องครับ ไม่ได้อาจารย์
ฮะ
สีสัน
แค่แรกนะครับเนี่ยกะเพราโคโคขุนครับ
อ่า กะเพราโคขุนนะฮะ
เนี่ยครับ
สมัยนี้แต่กะเพราเนื้อธรรมดาครับบ่
กะเพราเนี่ยกะเพราหมูสับกะเพราหยังก็หมูกรอบไปหมดครับ
งานครับอันนี้กะเพราโคขุนพลยางคำ
อันนี้กะเพราโคขุนพลยังคม อือครั้งแรก
ปลา พี่น้องครับ จัดว่าเด็ดนะฮะ
ครับ
อ่ะจะเป็นไงบ้างเราก็ต้องเข้ามาชิมกันก่อนนะฮะอันนี้คือน้ำซุปนะฮะ
ครับผม
พี่ปองอ่ะให้ปองเทสก่อนเลย
ครับ เทสก่อนมาครับ
นะครับนี่ครับ
ทดสอบ
เนื้อเน้นๆข้าวหนักๆไข่ฟองโตๆบักใหญ่จนทน
ครับ
นะ คำแรกฮะเอาเนื้อสิอีกครับ เออ เสียเนื้อเสร็จนิดนิดเดียวพอสิเข้าปากอร่อยจังบ่ได้อย่านอกเฮาต้องเฮ็ดให้มันสม เออนะฮะ
ผมครับ
ครับนี่คือคำนี้จากอาจารย์ปองครับโอ้โห
อืม
เป็นไหน
อืม ครับยำครับ รสชาติกำลังมาเลยครับ
อื
ไอ้
ม
แค่แรกแซ่บครับ
ครับ
สุดยอด
จัดว่าเด็ดนะฮะ
ครับผม
ท่านผู้ชมครับ กับเพราโคขุนพี่น้องครับห้านเฮาตั้งอยู่หม่องไหนก่อนเฮ้อ
อืม
หมู่เก้าตำบลศรีโทข้างๆซอยการการไฟฟ้าเนาะ ซอยข้างการไฟฟ้า อำเภอบ้านดุงอุดรท่านี้พี่น้องครับ มาครับผู้ชมครับ อืม คำแรกนะครับ อืมมีอะไรจัดป่อนภูเขาไฟสิ
ฮะซอสซอสครับซอส
ภูเขาไฟระเบิดแล้ว
นะครับอ่าเอาครับ
ไม่เป็นไรจะทำเองครับ อืม ดังที่พี่น้องหูครับว่า เนื้อของคนมันมีความนุ่มในตัวอยู่แล้วเพราะเนื้อเกรดเอพรีเมียม เนื้อมันนุ่ม แก้วพี่น้องแก้ว คำแรกผ่านไป
อืม
คำสองคำสาม
กำลังตามมา
กำลังตามมา รสชาติแซ่บอีนะจ้า
อืม อืม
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 ว่าจะร้องเพลงยามกินข้าว
ครับ
สิได้เมียเฒ่าเพิ่นว่า
อย่างนั้นตายแล้วครับ ถ้าบ้านข่อยพญายศรี
นะ
เป็นได
นะ
ก็เราให้ในพระเขานี่แล้ว
อืม
โอ้
พญายศรีน่ะอายุสี่สิบสาม
ครับ
ครับ
เมียหกสิบเก้า
อืม
อืม
มุ่นเมียหลายที่ล่ะ
โอ
อืม้
ห้องเพลงในพระเขากินปุ๊บก็ห้องกับเมียฟังห้อง
อืม อืม
โอ้
ไก่จ้า
อืม
ได้ยินไหมว่าเสียงใครเมีย
เออ
โอ้
เพิ่นเมียเสือเรียกไก่
โอ
อ๋อ้
ไก่ก็ยิ้มยิ้มเนี่ยบ่ได้บ่ได้เสื้อคำโบราณนี่
ครับ
เออ
ไอกับว่าไอปลา
โอ้
ครับ
ไข่กับว่าไข่
อืม
ตู้สีน่ะตายก่อน
โอ้เพิ่นว่าจะไปเอามูลเพิ่นมูลเขา
เออไม่สีน่ะตายก่อน
แต่ว่าสิ
ผู้เสียมูลให้เรียบร้อยก่อน
ว่าสิได้มุ่นมุ่นขอน
ไม่ให้ว่าจะตายหูปะ
เป็นยังครับ
ก็บ่ตายจังไดล่ะกินข้าวข้าวกับปากกำลัง
อืม
อ๋อ
ยำ
ใจจ้าไปเลย
บึ๊บ ไก่จ้าได้
อ๋อครับ
อืม
ได้ยินมือ ฆ่าฆ่าข้อตายโซ่โรงพยาบาลตาย
โอ้
นั่นแหละจำไว้
สาเหตุ
ตายนอน
คือตายย้อนแขนข้าว
แค้นข้าว
เชื่อครับโอ้ยแขนข้าว
นี่เราเราแก้แค้นเราแก้แค้นท่านเราอยู่บนไต
อันนี้เราไม่ได้แก้แค่
เราไม่ได้แก้แค้นเราแก้แค้นท่านเราอยู่บนไตเพราะว่าเราเอานำเราหดยุปุ่น
โอ้ยอยู่กับตีไกลๆผม
เมียบรรเทาเมียมันลูกตักนำไปกินมาท่าน
ครับ
เออ
ได้กินโคชูว่าที่ร้องเพลงต้องเตรียมนำไม่ได้ปะ
แม่นก็
เราปุ๊บเตรียมแก้การแก้แค้นมันการขาฟันลั่นแท่ง
ครับ
การแก้แค้นคือการเตรียมนำไปกินแก้แค้น
ครับ
กินน้ำ
มันแค้น
ล่างอ๋อ
เข้าไป
ข้าเออ
อันนี้คือล่างแคบ
อันเนี้ยลูกท่านเนี่ยปวดขา ว่าหัวตายเลยจ้าจ้าพี่น้องนี่คือการแก้แค้น คำที่สองครับท่านผู้ชม
อืม
เราน้ำซุปน้ำซุปก่อน โอ้ย
เดี๋ยวให้แก้แค้นจังหากนะ
อืม
อืม ที่พอเราไปเที่ยวมันกิน นกกลัวอยู่
อ๋อคือคือน้ำจ้าครับ
นะ แบบนั้นเอาเมื่อก่อนบอกคอยกินเขาเนาะ
เพิ่นหุ่นดีนะครับ
อันนี้คือหิมะพี่น้องครับผมเอ้ย นี่คือภูเขาไฟ
อ๋อผัวเขาไทยไทย
อาหารเช้าหรืออาหารเที่ยงก่อนนี่
อาหารเสี่ยง มาพี่น้องครับมีโอกาสมาทางบันดุงครับมากราบปูสิบโทงาสิบทุ่มมาหรือว่าภารกิจบันดุงนะอยากทานกะเพราที่อร่อยๆผมการันตีความแซ่บร้านนี้คือ บ่ต้องไปรุ่นว่าห่านเท่ามาสร้างนี่กินจะแซ่บบ่โรงพยาบาลเท่ากินจะแซ่บบ่มาร้านนี้จบเลย ร้านนี้จบเลยกับหมู่เก้ากะเพราโคขุนนะครับพี่น้องครับซอยข้างการไฟฟ้าบางคน แล้วพี่น้องเด้อเว้ยการไฟฟ้าบันดุง
มามาดูมาดู
เออเริ่มมาบางคนบันดุงนะจ๊ะบันดุงนะเจ้า
ก่อนถึงแยก
อืม
แยกทางออกข้าว
นะฮะใช่ นะฮะแม่ขาเป็นคนเชียงใหม่เด้อพี่น้องที่อยู่ภาคเหนือ เอฟ ซี เชียงเพียวมาเที่ยวบ้านดุงก็แวะได้นะเจ้า เพื่อนอยู่แม่ริม คนหนาใกล้ๆกับปางช่างแม่สารนะเจ้า ผมเคยไปแม่ริมนะพี่ป๋อง
ครับ
ตอนเรียนปีปปีสาม
ไอ้ไปภารกิจยังครับ
ไปฝึกงานไปฝึกงานที่โครงการหลวงหนองหอย
อ๋อ
แต่ก่อนม่อนแจ่มมันไม่มีนะ
ครับ
อืม
มันก็เป็นแค่พื้นอ่าไล่ไล่เรื่องเราเรียกไล่ไปไล่เรื่องเราปลูกผักของชาวเขาอ่ะ
แม่นครับ
เป็นไร่
ครับ
เมื่อผมไปเมื่อปีสี่เจ็ดปีปีซึนามิเข้าอ่ะ
ครับ
ปีเจ็ดสิบแปด ทุกวันนี้ เต็มภูเขามีแต่ บังกะโลมีแต่รีสอร์ทเต
มีแต่รีสอร์ท
็มหมด
ครับ
เออแต่ก่อนไม่มีเรายังขับมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวกับเพื่อนอยู่
ครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยครับ
ทุกวันนี้เจริญมากทางขึ้นไปหนึ่งห้าสี่ห้ากิโลน่ะมีแต่ป่ามีแต่หุบเขาแต่ฝั่งซ้ายทุกวันนี้มีร้านกาแฟกาแฟเต็มหมดเลย
ครับ
มีแต่เพิง
พี่น้องเนาะ มีแต่เพิง นะ
บ้านเราก็ใกล้กันกับบ้านผม
อยู่ไหนครับ
ผมอยู่แม่ขอบ
ฮะ
แม่ขอบ
แม่ขอบ
อืม
เลยเพื่อนไม่ริมไป
เลยแม่
โอ้ย
เอาละพี่น้องครับผมแกพี่น้องแก้วมาครับกะเพราถาดครับโอ้ยกะเพรา
เขาโคขุน
กะเพราโคขุน
หมู่เก้า
อืม เดี๋ยว
อืม
กำลังเด้อ อืม อืม เป็นไงบ้างครับป๋า
โอ้ยสุด
สุดยอดไหม
สุดยอดครับผม
พี่น้องครับนี่คือ
อาหารอร่อย
หมู่เก้ากะเพราโคขุนนะครับต้น นี่มันบังอยู่พี่น้อง <laughs> นะฮะนะกับบรรยากาศของร้านนะครับแสบแล้วป๋าเนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บครับ
พี่น้องมาเส้นนี้ก็อย่าลืมได้พี่น้องครับผมนะฮะนะครับตรงนี้นะครับ อันนี้คือเส้นนี้อุดรธานีนะครับพี่น้องครับผมตรงข้ามกับบ้านดุงคาใหม่นะพี่น้องเด้อนะฮะ นะกับร้านกะเพราโคขุนนะครับตรงนี้นะครับผม นะครับแสบแล้วการันตีพี่น้องครับเดินทางต่อครับแก้ว